สร้างแรงบันดาลใจซึ่งมีมากมายหลายท่านเลยนะคะท่านแรกนี้โอ้โหเอ่ยชื่อมาทุกคนต้องกรี๊ดค่ะพี่ท็อปขาคืคอน้องลิซ่าศิลปินจากวง BLACKPINK นะครับ น้องอลิสามโนบาลครับแล้ววันนี้พิชิของเราจะรับแทนนะครับพิชิอนุชาลังประเสริฐประธานชมรมสร้างสรรค์พัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยครับใช่ค่ะน้องลิซ่าและลิสานี่โหเรียกว่าเป็นไอดอลของคนทั่วโลกดีกว่าพี่ท็อปค่ะมีฟอลโลเวอร์ติดตามหลายสิบล้านคนมากๆแล้วก็ขยับตัวอะไรก็เป็นข่าวเป็นกระแสนะคะเรียกว่ามาแรงแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนทั่วโลกจริงๆนะคะ น้องติดภารกิจมาไม่ได้ให้พนะี่ชีเป็นตัวแทนรับรางวัลน,นี้นะคะ And what don't pretend to know what you want. Don even know where to start, but to try. Even you try start push It's it willing Setting my world on fire. Nowhere to run, nowhere to hide. We're it all on you. How could you ever love me? You don't even see me. I'm hanging around, wasting time, hoping that you'll drop by. And I don't pretend to know what you want. I don't even know where to start, but I'm willing to try. Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. saying the words, say, say the words. Even if the tide stops turning, even if the world keeps burning, nothing's gonna stop this feeling. Saying the words, say, say the words. Let's burn higher, setting my world on fire. 前置四千四百万超清像素，发现更清晰的细节。Vivo S9，照亮我的美。 w e l come to lily channel today 오늘은 제가 뭐할 거냐면요. 언박싱을 할 거예요. 제 포토북. <laughs> 그리고 알람 뭐였죠? 알람 설정까지 띵띵띵띵. <딩> 오케이다. <딩> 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 Bye, s Even if you t o n t to see. n even if you look right to me. This <딩> awesome! 아, No way. ตัวอย่างอีกคนได้ไหมแม่ค่ะลิซ่าแบล็คพิงค่ะคือจะยอาบอกก่อนว่าหนูไม่่คยได้ติดตามลิซ่าในก่อนหน้านี้แต่พอเทปที่เราต้องคุยถึงลิซ่าก็ไปหาข้อมูลมาค่ะแม่หนูจะบอกว่าทุกวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะแข่งแค่ในประเทศค่ะเราก็จะอยู่แค่ในประเทศจริงๆนะแต่พอลิซ่าคิดว่าฉันจะเป็นอันดับหนึ่งฉันจะเป็นคนที่มีความสามารถจะอยากหาโอกาสแล้วไปแบบไปอยู่เกาหลี ไปอยู่ค่ายเพลงคือพูดผิดค่ะแม่ยังไงคลิซ่าไม่ได้ระดับเกาหลีระดับโลกระดับนะโลกค่ะแม่อมพอเขาไปในระดับอาไปอยู่ในเกาหลีเ<ห>พราะฉะนั้นเกาหลีคือเกตเวย์สำหรับเขาใช่เพราะฉะนั้นลิซ่าคือนักสู้แข็งแรงแชร์ข้อมูลนิดนึงแม่ลิซ่ามีคนติดตามเนี่ยเกือบ50ล้านคนแล้วนในขณะที่เราเป็นดาราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคนตามจะอยู่ประมาณ10กว่าล้าน คือตอนนี้ทุกคนในประเทศในบ้านของเราอะ่ะแค่จะทําอะไรก็ตามอะ่ะอย่ามองทา์เก็ตว่าแค่ในไทยมันต้องมองทา์เก็ตว่าทั้งโลกคือลูกค้าของเราถูกต้องค่ะนมืนอน,นึงจะรอดใช่ไหมแม่ทุกวันนี้บอกแล้วยังพูดคําเดิมแข่งกับตัวเองไม่ได้เน้นนะคะคุณต้องแข่งกับโลกใบน,นี้ให้ได้ค่ะเพราะโลกนี้ถามว่าอยู่ยากไหมไม่ยากแต่อยู่ให้เป็น ถ้าเราอยู่กับที่ไม่ต้องไปแข่งกับใครคุณยังไม่ได้แข่งกับใครเลยแค่คุณอยู่กับที่คุณก็ช้ากว่าคนอื่นละ